หนุ่ม กรรชัยช็อกไมเคิลเสียชีวิตย้อนความทรงจำที่เคยร่วมงานกันครอบครัวและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไปของโอไมเคิลภูพัฒน์อดีตพระเอกดังยุค 90 วัย 50 ปีที่ตัดสินใจจบชีวิตตนเองในห้องนอนญาติเผยว่าไมเคิลมีอาการไม่สบายอย่างเดียวและก็เป็นโรคซึมเศร้ามารักษาตัวที่กรุงเทพได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วน้องชายคิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องแฟนที่อยู่ต่างจังหวัดว่าแฟนตีตัวออกห่างและแฟนบอกให้มารักษาตัวที่กรุงเทพทางครอบครัวไม่ติดใจกับการเสียชีวิตล่าสุดเรื่องนี้ทางด้านของหนุ่ม กรรชัยก็ได้ออกมาแสดงความไว้อาลัยและพูดผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าโอไมเคิลภูพัฒน์เป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียมมีผลงานสร้างชื่อโฆษณาโด่งดังถ่ายกับนุ่นสินิทราโดยหนุ่มเผยต่อว่าเคยมีโอกาสร่วมงานกับโอไมเคิลสมัยนั้นคุณโอไมเคิลเป็นพระเอกของช่อง 3 เรื่อง3ใบไม่เถาและเป็นการเล่นละครเรื่องแรกของคุณอุ้มศิริยากรละครของคุณจิ๋มมยุรฉัตรคุณโอเล่นคู่กับคุณอุ้มตอนนั้นมี3คู่คุณต้นจักริดคู่กับคุณแอนทองประสมคุณโอคู่คุณอุ้มส่วนผมเป็นอีกหนึ่งเคยคู่กับคุณอุ้ยสุธิตาตอนอยู่กองถ่ายเป็นคนน่ารักนะครับนิสัยดีเลยแหละเมื่อวานผมตกใจเลยบ้านของคุณจิ๋มผมส่งเข้าไปในกรุ๊ปมีคุณนกจริยาคุณอุ้มศิริยากรคุณอุ้มตกใจมากถ้าจำไม่ผิดเป็นพระเอกคนแรกของเธอเล่น3ใบไม่เถาเรื่องแรกคุณโอสมัยนั้นเขาดังมากขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ